ผมพาท่านผู้ชม ที่ชมรายการคุยข่าวชาวเกษตร ไปทางภาคตะวันตกเสีย หลายๆวันนะครับ วันนี้เราจะไปภาค ตะวันออกกันบ้าง ตะวันออกของธกส.เนี่ยนะครับ ก็รวมจังหวัดนี้ไปด้วยก็คือจังหวัดนครนายก วันนี้ก่อนที่ผมจะไปชุมชนที่บ้านศรีจุฬาเนี่ยนะครับ ผมก็จะไป ที่สำนักงานของธกส.จังหวัดนครนายกกันเสียก่อน ไปดูว่าที่นี่เนี่ย มีอะไรที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมบ้างนะครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมาที่จังหวัดนครนายกนะครับเพื่อจะไปที่ชุมชนแต่ว่าเมื่อมาถึงก็ มาแวะเยี่ยมเยียนที่ ธกส.สาขา
นครนายกครับ
นครนายก ซึ่งเวลานี้เป็นเวลาบ่ายนะครับแต่ปรากฏว่าด้านในเนี่ย มีท่านผู้ชม มีท่านผู้ใช้บริการเนี่ยนะครับอยู่ด้านในกัน หนาตาพอสมควรเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่า เขามาใช้บริการอะไรกันแต่ผมเรียนท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าเวลานี้เนี่ยธกส.เรา ได้เปิดให้การบริการให้กับ พี่น้องนี่ครบเลยนะ
ครับทั้ง
ทั้งเงินฝาก
เงินฝากเงินกู้
นะเงินกู้
ครับแล้วก็วันนี้จำหน่ายสลาก ทรัพย์
สลากทวีสิน
ทวีสิน ครับ
นี่เมื่อตอนเช้าก่อนผมจะมาเนี่ยนะผมไปแวะที่ นางเลิ้งสำนักงานใหญ่ซึ่งอีกไม่นานก็จะย้ายมาอยู่ที่บางเขนแล้ว ปรากฏว่าผมนึกว่าเขาจัดงานนะ โอ้คนเป็นร้อยๆเลยนะนั่งเก้าอี้เต็มไปหมดเข้าคิวเหมือนกันเพื่อ ที่จะมาจองสลากทวีสินนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับว่าท่านผู้ชมที่นี่เขาใช้บริการเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันบ้างนะครับท่านผู้ชมครับผมเวลานี้ผมอยู่ที่เคาน์เตอร์บริการของ ธนาคารนะครับ พอมองกลับออกไปที่ท่าน ผู้ใช้บริการเนี่ยนะครับลูกค้าเราเนี่ย เจอคนที่ใช้เล่มแดงเยอะไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวผม จะมาคุยกับ ท่านหนึ่งขออนุญาตนะสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอดูสมุดนิดหนึ่งโอ้โหนี่เล่มแดงสองเล่มเลยนี่เล่มแดงเนี่ย เป็นสมุด ทวีโชค นะทวีโชครู้ไหมว่าเดือนกรกฎาเขาจะจับรางวัลรู้ไหม
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบอ๋อเหรอนี่เดี๋ยวอธิบายนี่ต้องถือโอกาสอธิบายคนเดียวสองเล่มนี่เป็นของใครบ้าง
ของสามีค่ะ
ของสามีแล้วของหนูเอง
ใช่
นะ คืออย่างนี้ เดือนฝากทวีโชคเนี่ยนะเล่มแดงๆอย่างเงี้ยนะ เขาจะจับรางวัลสองครั้ง คือเดือนหนึ่งก็คือเดือนกรกฎาในครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็มกราอีกครั้งหนึ่ง นี่กรกฎาจะถึงแล้วนะ
ค่ะ
แล้วก็จะมี
รางวัล
เนี่ย
นู่นรางวัล
อันไหน
มี
รับโชคอันนี้ทวีโน่นทวีโชคโน่นเห็นไหมเล่มแดงๆนั่นนะ ปีนี้กลางปีนี้แจกอะไร
9 กรกฎาคมมีมอเตอร์ไซค์มี
เห็นไหมนะเห็นไหมแจกเยอะแยะเลยนะนี่มอเตอร์ไซค์มาโชว์อยู่นี่ แต่ว่าต้องฝาก 2,000 บาทนะ ต้อง 2,000 จะได้คูปองใบหนึ่ง
อ๋อค่ะ
นะ ถ้าถึง 2,000 ก็จะได้ลุ้นคูปองหนึ่งใบยังไงพยายามฝากให้ได้ 2,000 ผมจะไม่เปิดดูนะ แล้วก็มาลุ้นโชคกันนะลุ้นโชคกัน
มีบัญชีของตัวเองเกิน
นะ ที่นี่จะจับวันที่
9กรกฎาคม
แล้ววันเดียวกับที่จังหวัดนครสวรรค์ นครสวรรค์ 19ก็จะถ่ายทอดสด อันนั้นกลางปีเนี่ยแจกรถยนต์2 คัน รถยนต์เนี่ยหมายถึงรถกระบะวีโก้2 คัน รถนิสสันมาร์ช6 คัน
ก็ที่นี่ก็กล่าวว่าเดี๋ยวจับครั้งที่สองนี่ก็จะมีรถยนต์สักคันหนึ่ง
อันนี้
ต้อง
ผมต้องเชิญชวนพี่น้องชาวนครนายกนะครับ ให้ท่านฝากทวีโชคกันมากๆ เพราะเงินฝากมากๆเนี่ยมันจะส่งผลให้ มีโอกาสที่จะนำรางวัลเนี่ยมามอบคืนให้ได้มากๆนะครับก็ต้องเรียนอย่างนี้นะ ก็เชิญชวนพี่น้อง ประชาชนที่ใช้บริการของธกส.ชาวนครนายกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอย่างอื่นกันต่อว่า ในที่ สาขานี้เขามีอะไรโชว์กันบ้างนะครับ มาด้านนี้จะเห็นว่า เป็น ของรางวัลที่ นำมาแสดง แต่ละสาขาก็จะแจกแบบนี้นะครับอันนี้เป็นของสาขาอำเภอเมือง
ครับอำเภอเมือง
อำเภอ
สาขานครนายก
ต้องถือว่าอำเภอเมืองก็แล้วกันสาขาจังหวัดนครนายกก็จะมี อันนี้เป็นรางวัลที่1นะครับ แล้วก็รางวัลที่2 3 4ก็กระจัดกระจายอยู่ตรงนี้ นะครับ ก็ ขอให้ ท่าน ผู้ชมนะครับพี่น้อง ที่ใช้บริการของจังหวัดนครนายกให้โชคดีกัน แล้วเดี๋ยวมกราก็จะมีโชคใหญ่แล้วก็หลังมกราก็ธนาคารจะจัดใหญ่ คือจะแจกรถยนต์กระบะวีโก้เนี่ย46 คัน เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า เขายังมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆอีกนะฮะมีตุ๊กตาตัวใหม่ออกมานะ ไปดูนะครับ ท่านจะเห็นว่านี่ครับ แสดงว่าคนนครนายกนี่ ใช้เล่มแดงเยอะเยอะมาก นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้มาซื้อสลากเหรอ
ออกมาถอนสลากครบกำหนดนะคะ
ครบกำหนดถอนแล้วซื้อต่อเลยไหม
ยังเดี๋ยวไปคิดดูก่อนว่าจะซื้อเท่าไหร่
ต้องไปคิดดูก่อนนะเพราะว่า แต่จริงๆแล้ว หนูช่วยอธิบายสิ สลาก ทวีสินเนี่ย เขาออกรางวัลถ้าเราฝากไว้3 ปีเราก็ลุ้น36
36งวด
ได้รางวัลหรือยัง
ก็อันเนี้ยค่ะ
มีได้ไหม
ก็มีได้ทุกงวดนะเพราะว่าซื้อครบค่ะ
ได้ทุกงวดเลย โอ้ยอย่างนั้นอย่าไปตัดสินใจเลยรีบจอง และจองมากกว่าเดิมด้วยจะได้รางวัลเยอะกว่าเดิม นะครับขอให้โชคดีนะสวัสดีครับอันนี้เป็นตุ๊กตา ออมทรัพย์ใหม่นะครับถ้าอย่างนี้ใหม่นะ อันนี้ใหม่อันนี้ใหม่ ถ้าเราสังเกตดูก็จะรู้ว่าอันนี้น่าจะเป็นฝรั่งอันนี้มังคุด อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไร อ๋อเงาะเลยอ๋อและอันนี้ล่ะ
ทุเรียน
ทุเรียนอันนี้ทุเรียน อันนี้
มะพร้าว
อ๋อมะพร้าว แล้วเนี่ย
ส้ม
ส้มอันนี้ฝรั่งถูกไหม ผมทายถูก2 อัน ถ้าทาย2 อันนี้ผิดก็แย่นะ นี่ก็เป็นตุ๊กตาใหม่นะครับ เอามาให้กับ ลูกค้านะครับที่มาฝากเงิน อันนั้นก็คงเป็นการจองใช่ไหม
ใช่ครับ
จองทวีสิน
เขามาซื้อสลากเลยครับ
ซื้อสลากบ้างหรือเปล่าครับ
เพิ่งจะมาซื้อเนี่ยค่ะ
อ๋อเพิ่งจะซื้อ ผมก็เพิ่งซื้อครั้งแรกเหมือนกัน เพิ่งซื้อแต่ผมซื้อเองไม่ได้เพราะเกรงว่า เป็นกรรมการซื้อไม่ได้ ก็แนะนำให้คน รู้จักกันซื้อนะครับ ขอให้โชคดีนะครับครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก็มีบริการลูกค้าด้านเอกสาร เวลาลูกค้ามาติดต่อ
อ๋อ
ขอออกหนังสือไปที่ดินบ้าง แล้วก็จะมีเอกสารภายในสำนักงานเนี่ยค่ะ
วันหนึ่งเยอะไหม
ก็ปริมาณก็
เฉลี่ย
พอ
พอสมควรนะครับ ทางนี้เป็นน้องฝึกงาน สวัสดีครับสวัสดีครับ เลยวันนี้คนจะคึกคักหน่อยนะครับ ทวีสินทวีโชคกำลังสนุกสนานกันนะครับ อ๋อเหรอฮะ <laughs> คือระบบการ ฝากเงินและซื้อสลากของธนาคารเราเนี่ย น่าจะเป็นธนาคารที่แตกต่างนะครับทวีโชคมีของเราธนาคารเดียว นะครับที่มา เงินฝากอยู่อย่างเก่านะครับดอกเบี้ยก็ได้แต่ว่ามีลุ้นโชคลุ้นรางวัลกัน เนี่ยอ๋อเนี่ยโทษนะครับ ของหนูใช่ไหม อันนี้เป็นสมุดใหม่แล้วนะ ถ้าเป็นสมุดเก่าจะ สีแดงสดสด
สีแดงสดแล้ว
นี่อันนี้อย่างนี้ นี่ครับ ถ้าของเก่าจะเป็นแดงสด ก็ได้รางวัลกันมาเยอะแล้วแหละนะอันนี้เป็นใหม่ จะรูปแบบก็จะแตกต่างกันนิดนึง แต่ก็ยังใช้กันได้แต่ว่าพอเปลี่ยนเล่มเราจะเอาเล่มใหม่ให้
มา เติม01กันไป
อ๋อเคยได้รางวัลไหม
เพิ่งสมัครเพิ่งเปิด
เราเพิ่งเปิดนะครับก็เปิดใหม่ก็ขอให้โชคดีนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก ผมอยู่กับคุณวารุณีนะครับใช่ไหมฮะคุณวารุณีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณวารุณีเคยได้รางวัลทวีโชคได้อะไรฮะ
ได้ทองคำ
ได้ทองคำ
50 ตังค์มั้งฮะ
50 ตังค์
แล้วก็หม้อหุงข้าว
หม้อหุงข้าวอีก โอ้โห
เพราะในการจับรางวัลนี่เขาจะ6 เดือนครั้ง
อ๋อ
อ๋อเหรอฮะนี่ได้2 รางวัลแล้วนะ
ไม่ทราบหรอกค่ะว่ามีไอ้โปรโมชั่นตัวเนี้ยจนมีน้องที่เขาถูกรางวัลนะเขา
เหรอโน่นโน่นปีนี้จะแจกรถ แล้วนี่นะเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวมกราก็จับรางวัลใหญ่ แล้วหลังมกราเนี่ยจะแจกรถยนต์46 คัน หลังมกราหน้าเนี่ยนะฮะ
สำหรับผู้ที่ฝาก
ขอให้
แดงนี่นะฮะ
คุณวรุณีเนี่ยเป็นคนมีโชคอยู่แล้ว
อ๋อค่ะขอบคุณ
ก็ขอให้โชคดี โชคดีนะครับ คนเล่มแดงทุกคนเลยนะวันนี้นะครับที่มาเนี่ยนะครับขอให้โชคดีด้วยนะฮะ
อ่า
นะครับขอบคุณมากสวัสดีครับสวัสดีครับ